สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่าน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ 10 ดาวทายดวง Channel นะครับ และวันนี้นะครับเราจะอยู่กัน ในช่วงผ่าดวงชะตา ประจำเดือนของคนลัคนาราศีเมษประจำเดือนธันวาคม 2566 นี้นะครับ สำหรับท่านไหนที่อยากเช็คดวงชะตา แบบต่อเนื่องทุกเดือนนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตาม 10 ดาวทายดวง Channel ได้เลยนะครับและวันนี้นะครับจะมีเรื่องอะไรที่ค่อนข้างโดดเด่น แก่ดวงชะตาของคนลัคนาราศีเมษ หากพร้อมแล้วก็เริ่มกันได้เลยนะครับ ในเรื่องของการเงินของคนลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ถือว่ามีความโดดเด่นเป็นพิเศษ ดาวพระศุกร์ดาวการเงินโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในภพปัตนิ เล็งกับลัคนา และในลัคนาของคนราศีเมษมีดาวพฤหัสบดีโคจรทับลัคเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ดาวพฤหัสบดีกับดาวศุกร์ถือเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์คู่แห่งความสำเร็จในเรื่องของเงินทองในเรื่องความรัก นั่นหมายความว่าในช่วงเดือนธันวาคม 2566 นี้ การเงินของคนลัคนาราศีเมษ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ อย่างสูง มีโอกาสที่คนธรรมดา จะเปลี่ยนเป็นเศรษฐี มีโอกาสที่คนเป็นหนี้เป็นสิน มีเกณฑ์ที่จะมีโชคเข้ามา พลิกดวงชะตา ทำให้การเงินกลับมาโดดเด่น ทำให้หมดหนี้หมดสิน คนราศีเมษจะมีโชคมีลาภ โดยเฉพาะโชคลาภจากเพศตรงข้าม จะทำให้คนราศีเมษเกิดความสุขความสำเร็จ ในเรื่องของเงินทอง ร่ำรวยเป็นเศรษฐีในช่วงเดือนธันวาคม 2566 นี้ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาราศีเมษในช่วงเดือนธันวาคมนี้ จึงเป็นข่าวดีให้แก่ตัวคุณอย่างแน่แท้ และขอให้ตัวท่าน หมั่นทำบุญทำทาน ชีวิตจะยิ่งประสบความสำเร็จ มากขึ้นเป็นเท่าตัว เป็นทวีคูณ และมาพูดคุยกันต่อในเรื่องของความรัก อย่างที่ผมบอกไปแล้ว ดาวพระศุกร์ นอกจากจะเป็นดาวการเงิน ยังเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความรัก คู่ครอง นั่นหมายความว่า คนลัคนาราศีเมษ จะมีโอกาสที่จะ ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรัก คนโสด คุณมีเกณฑ์พบรัก มีเกณฑ์ได้เนื้อคู่ แถมเนื้อคู่คู่ครองของคุณที่คุณจะพบนี้ มีโอกาสสูง ที่จะได้เนื้อคู่ที่ค่อนข้างมีฐานะช่วยยกระดับชีวิตของคุณให้ประสบความสำเร็จความก้าวหน้าได้ในอนาคตเป็นแน่แท้ รวมถึงคนที่คบหาดูใจกันมานาน โอกาสเหมาะ โอกาสมั่น จะเกิดการแต่งงาน เกิดการมั่นหมาย เกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณ เพราะฉะนั้นแล้ว ทั้งในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของความรัก จะเป็นจุดที่ ทำให้ชีวิตคุณเกิดความสุข ความสำเร็จ ปลื้มปิติยินดี แก่ดวงชะตาคุณอย่างแน่นอน ขอให้คุณโชคดีครับ และมาคุยกันต่อในเรื่องของการงานกันบ้าง ดาวเสาร์นะครับ ถือว่าเป็นดาวการงานของคนราศีเมษ โคจรอยู่ในภพลาภะของลัคนา ลาภะแปลว่าความสุข แปลว่าความสำเร็จ เป็นภพแห่งโชค การที่ดาวการงานโคจรอยู่ในภพแห่งโชคนั้น นั่นหมายความว่า กิจการการงาน สถานะการงานของคนลัคนาราศีเมษ จะอยู่ในจุดที่ดีอย่างแน่นอน ในช่วงที่ดาวพระเสาร์นี้โคจรอยู่ในภพลาภะ อย่างน้อยก็ในเดือนธันวาคมนี้ จะเกิดความสุขความสำเร็จเกิดขึ้นแก่ดวงชะตาคุณ คนทำงานประจำมีเกณฑ์จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสที่การงานจะเกิดความมั่นคง มีโอกาสที่การงานจะเกิดความก้าวหน้า สำหรับใครที่หางานอยู่ คุณก็มีโอกาสที่จะสำเร็จ หางานได้งาน หาเงินได้เงิน หาคนช่วยเหลือได้คนช่วยเหลือ ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดแห่งความสำเร็จแก่ดวงชะตาในเรื่องของการงานอย่างแท้จริง ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ขอให้คุณโชคดี ร่ำรวย กิจการการงานประสบความสำเร็จ ก้าวหน้า เป็นใหญ่เป็นโตในเร็ววันด้วยเถิด และมาคุยกันต่อในเรื่องของสุขภาพ สำหรับคนลัคนาราศีเมษ ในเรื่องของสุขภาพ เป็นจุดดีแก่ดวงชะตามากในช่วงเดือนธันวาคมนี้ เพราะว่าดวงชะตานี้แทบไม่มีดาวร้ายๆโคจรถึงลัค เพราะฉะนั้นในเรื่องของสุขภาพของคนราศีเมษจะต้องดีต้องเด่นอย่างแน่นอน มีเกณฑ์จะสำเร็จ มีเกณฑ์ที่คนที่เจ็บป่วย มีเกณฑ์ที่คนที่ ประสบปัญหาเรื่องของสุขภาพมาในช่วงก่อนหน้านี้ มีเกณฑ์จะหายป่วยหายเจ็บ มีเกณฑ์ที่อาการเจ็บป่วยจะทุเลา สำหรับใครที่เป็นโรคเป็นอะไรมา มีเกณฑ์ที่คุณจะพบเจอหมอที่เก่ง จะพบเจอคนแนะนำที่ดี ช่วยให้ชีวิตในเรื่องของสุขภาพของคุณ สามารถคลี่คลายได้ สุขภาพจะดีขึ้น เด่นขึ้น ทำให้คุณมีความสุขในชีวิตคุณ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ และทั้งหมดนี้คือการพยากรณ์ดวงชะตาของคนลัคนาราศีเมษ ในช่วงเดือนธันวาคม 2566 นี้ ทั้งนี้จะเป็นการพยากรณ์แบบเรื่องหลักเท่านั้น ส่วนรายละเอียดเรื่องปลีกย่อย ที่อาจจะมีข้อมูลที่คุณ อยากสนจิตสนใจ ก็สามารถติดตามเพจของเรา ติดตาม YouTube ของเรา สำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ